ตอนนี้ผมก็คิดว่ามันก็เป็นช่วงที่ทรัมป์เขากำลังพยายามที่จะปรับปรุงในประเทศเขานะฮะแม้กระทั่งในระบบในภายในประเทศของเขาเองเขาก็ไล่คนออกมากมายนะฮะในประเทศของเขา ซึ่งก็ผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกิดปัญหากระทบทั้งทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการเมืองทั่วๆไปครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 10 นะคะ วันนี้จะชวนคุณผู้ชมคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของโอกาสและความเสี่ยง จากนโยบายของผู้นำสหรัฐคนใหม่คนที่ 47 ทรัมป์ 2.0 ค่ะ คุณผู้ชมคะการหวนคืนสู่ตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐรอบที่ 2 ของโดนัลด์ทรัมป์ก็ถูกจับตามองนะคะว่าอาจจะสร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วโลก และนี่อาจจะเป็นการท้าทายที่รุนแรงที่สุดต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจและความมั่นคงค่ะ เพราะว่าทันทีที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นชนะการเลือกตั้ง เจ้าตัวก็ออกมาประกาศนโยบายหลายนโยบายรวมถึงคำสั่งฝ่ายบริหาร ที่จุดกระแสความไม่พอใจทั้งในสหรัฐเอง แล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ โดยเฉพาะกับการประกาศใช้พลังทางเศรษฐกิจ บีบแคนาดาให้เป็นรัฐที่ 51 ของสหรัฐ รวมถึงการยึดครองกรีนแลนด์ การยึดครองพื้นที่ของคลองปานามา และการเปลี่ยนชื่ออ่าวเม็กซิโกค่ะ จนหลายฝ่ายก็ออกมาวิเคราะห์กันนะคะว่า เป็นนโยบายที่มีความสุดโต่ง และก็เป็นความพยายามของทรัมป์ที่จะวาดแผนที่โลกใหม่ขึ้นหรือไม่นะคะ แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าทรัมป์จะเจรจาสันติภาพในยูเครนกับประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินของรัสเซียนะคะท่ามกลางความกังวลของชาติยุโรปนะคะว่าสหรัฐนั้นจะใช้ชาติขนาดเล็กมาเป็นหมากในการต่อรองเกมทางการเมืองค่ะ ขณะเดียวกันทรัมป์ก็บอกด้วยนะคะว่าเขาต่อสายพูดคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนด้วยความสัมพันธ์อันดีด้วย ด้วยท่าทีเหล่านี้ของผู้นำสหรัฐค่ะ ก็เลยเป็นคำถามที่ตามมานะคะว่า นี่จะเป็นการดับไฟสงครามทางการค้า รวมถึงสงครามการสู้รบรอบใหม่ได้หรือไม่ และหลังจากนี้ค่ะ โลกจะเดินไปในทิศทางใด พักกันครู่เดียวก่อนนะคะ The Key จะมาไขคำตอบให้เราในเรื่องนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราอยู่กับ The Key ของเราในวันนี้นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิบูลพงศ์ พูนประสิทธิ์ค่ะอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และอาจารย์ยังเป็นที่ปรึกษาสมาคมอเมริกาศึกษาในประเทศไทยจะมาช่วยเราไขคำตอบในเรื่องนี้นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
แหมอาจารย์คะผ่านมาเดือนเศษๆนะคะการเข้ามาดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สมัยที่2มีหลากหลายนโยบายมีหลากหลายคำสั่งที่ออกมาเรื่องของภาษีเรื่องของการจัดการเรื่องของผู้อพยพสงครามต่างๆการยึดครองประเทศ
อืม อืม
มาจนถึงขณะนี้ค่ะอาจารย์ในแง่ของเศรษฐกิจอาจารย์มองว่านโยบายไหนคำสั่งไหนที่จะส่งผลกระทบสร้างแรงกระเพื่อมได้มากที่สุดคะอาจารย์
จริงๆแล้วทรัมป์ 2.0 เนี่ยเขาก็ทำเหมือนกับตอนก่อต่อจาก 1.0 นะฮะเขาก็ค่อนข้างปฏิวัติโลกนะฮะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเขาค่อนข้างมาเร็ว
ค่ะ
คือภายใน 100 วันแรกเนี่ยหนึ่งก็ไล่คนออกเยอะแยะมากมายนะฮะแล้วสองเขาก็เอาอเมริกาออกจากองค์การระหว่างประเทศต่างๆนะฮะซึ่งก็กระทบนะกระทบมากนะเพราะว่าการที่อเมริกาเป็นมหาอำนาจได้เนี่ยจุดหนึ่งก็คือว่าอเมริกาเนี่ย
อืม อืม
ตั้งที่ผ่านมาหลังสงครามโลกเนี่ยอเมริกาสร้างระเบียบโลกของอเมริกาขึ้นมา และระเบียบโลกตัวนี้มันทำให้อเมริกามีอำนาจ เพราะว่ามันมีบารมีนึกออกไหมฮะเพราะอเมริกาไปช่วยเหลือที่นี่ช่วยเหลือที่นั่นเงินช่วยเหลือในยุโรปช่วยเหลือใน World Bank ช่วยเหลือในอะไรต่างๆ ตรงนี้มันคือบารมีที่ทำให้อเมริกามีเป็นมหาอำนาจไปถึงปัจจุบันนี้
ค่ะ
แต่ทรัมป์เนี่ยผมคิดว่าเขาเป็นนักธุรกิจเขามองในแง่กำไรขาดทุน เพราะฉะนั้นเขามองว่าอเมริกาขาดทุนเขาก็คิดว่าตรงนี้มันทำให้พูดง่ายๆว่าเหมือนเปลืองเงินเหมือนอย่างกรณีของการเข้าไปสนับสนุนเนโตมากเกินไปในขณะที่เนโตเองไม่ได้ช่วยกันเท่าไหร่เลยเขาก็คิดว่ามันเปลืองเงินแต่ผมคิดว่าเนี่ยมันคือบารมีถ้าพูดแบบไทยนะมันทำให้คนอื่นเขาเกรงใจ
อืม อา อืม ค่ะ
ซึ่งทำผมไม่เข้าใจประเด็นนี้นะฮะทีนี้เขาก็คิดว่าเขาจะตัดพวกเหล่านี้ออกไปทั้งหมดนะฮะไม่ว่าอะไรก็ตามเงินที่ช่วยเหลือ USAID อะไรทั้งพวกนี้ซึ่งพวกนี้เหล่านี้ทั้งนั้นนะที่ทำให้อเมริกามีมหาอำนาจเป็นมหาอำนาจอยู่ได้ และทำให้เงินอเมริกันกลายเป็นดอลลาร์เป็นเงินที่ใช้มาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมก็คิดว่ามันก็เป็นช่วงที่ทรัมป์เขากำลังพยายามที่จะปรับปรุงในประเทศเขานะฮะแม้กระทั่งในระบบในภายในประเทศของเขาเองเขาก็ไล่คนออกมากมายนะฮะในประเทศของเขา ซึ่งก็ผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกิดปัญหากระทบทั้งทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการเมืองทั่วๆไปครับ
เดี๋ยวเราไล่เรียงกันก่อนดีไหมคะถ้าในด้านของเศรษฐกิจผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับโลกหลังจากนี้จากนโยบายในด้านของภาษีที่มีการนำเข้าเก็บภาษีล่าสุดนี้จะนำเข้าเก็บภาษีรถยนต์ด้วยนะคะ
อืม อืม ครับ ใช่ ใช่
อันนี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบยังไงบ้างคะอาจารย์
คือจริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยเป็นนโยบายที่ทรัมป์เขาคิดว่าไอ้ tariff หรือว่าอัตราภาษีศุลกากรเนี่ยมันจะช่วยทำให้แก้ไขปัญหาการขาดดุลการค้าของเขาได้ แต่ในทางความเป็นจริงเนี่ยคนที่ต้องชำระเนี่ยคือคนที่ต้องจ่ายคือคนอเมริกันนะฮะสมมติว่าขึ้นภาษีจีน 10%เนี่ยจีนก็ผลักภาระมาให้คนอเมริกันราคาลดราคาอะไรก็เพิ่มขึ้น คนอเมริกันก็ต้องจ่ายจริงๆแล้วมันควรจะเป็นอย่างนั้นด้วยซ้ำไปถ้านักเศรษฐศาสตร์ก็มองดูนะฮะแต่ว่าทรัมป์มองว่า
ค่ะ
มันเป็น free rider เขาก็เลยอยากจะแบบว่าเพิ่มภาษีอย่างเช่นเม็กซิโกนะฮะแคนาดาเขาจะเพิ่มอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอันนี้มันก็เป็นประเด็นที่เป็นการมองต่างมุมกันผมคิดว่าแล้วก็อย่างบางประเทศอย่างจีนเนี่ยก็จะขึ้นภาษีการค้ากลับมันก็จะกลายเป็นสงครามการค้าเกิดขึ้นต่อไปนะฮะอันนี้มันก็ไม่เป็นผลดีกับโลกใช่ไหมฮะในโดยหลักการแล้วมันก็เป็นผลดีต่อโลกเพราะฉะนั้นมันก็ต้องกระทบกับประเทศต่างๆทั่วโลกอยู่ดีนะฮะอันนี้ก็ในส่วนของภาษีการค้าก็จะเป็นแบบนี้ครับ
และถ้าในแง่ของความมั่นคงบ้างล่ะคะอาจารย์ ความมั่นคงระดับโลกเนี่ยนโยบายไหนที่ดูแล้วมีแรงกระเพื่อมมากที่สุดคะอาจารย์คะ
ครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับเพราะว่าสงครามยูเครนเนี่ยทรัมป์เคยพูดไว้ว่าเขาเข้ามาเขาจะหยุดได้ภายใน 24 ชั่วโมงอะไรที่เขาเคยพูดถึงนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็มีการเจรจาอยู่แต่ว่าวิธีการที่ทรัมป์กำลังทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นการกระทำที่พูดง่ายๆว่า ไม่ไว้หน้ายูเครนนะพูดง่ายๆก็คือเป็นการตกลงระหว่างรัสเซียกับอเมริกาโดยตรงนะฮะ
อืม
ซึ่ง ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามีการหยุดยิงเนี่ยนะฮะหรือว่าหยุดสงครามเนี่ยรัสเซียก็จะไม่ยอมคืนส่วนที่เขาได้ไปแล้วซึ่งจริงๆเนี่ยทางเซเลนสกี้ก็ไม่พอใจเหมือนกันแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นใหญ่ประเด็นก็คือว่าแล้วการตกลงนี้จะเป็นการตกลงที่หยุดชั่วคราวหรือว่าต่อไปเนี่ยรัสเซียจะมีโอกาสขยายเข้าไปในดินแดนในเนโตได้จุดสำคัญก็คือว่า ยูเครนต้องไม่เป็นสมาชิกเนโตอันนี้ก็คือจุดที่เป็นเงื่อนไขสำคัญเพราะว่าถ้ายูเครนเป็นสมาชิกเนโตเนี่ยการที่รัสเซียโจมตียูเครนก็จะถือว่าโจมตีเนโตทั้งหมดรวมทั้งอเมริกาด้วยก็จะมีผลทำให้เกิดสงคราม
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างอันตรายพอสมควรว่า
อืม
ต่อไปจะเป็นยังไงแล้วก็การเจรจานี้จะจบสิ้นยังไงไหมนะฮะ กรณีของอิสราเอลกับฮามาสก็เช่นเดียวกันนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนโยบายของเดโมแครตกับริพับลิกันเนี่ยไม่ต่างกันมากมายในการที่จะสนับสนุนอิสราเอลเต็มที่ข้อแตกต่างมันเพียงแต่ว่าถ้าเป็นนโยบายของเดโมแครตเนี่ยเขาจะดำเนินการอย่างน้อยภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็เป็นการไม่ไป ละเมิดสิทธิมนุษยชนแต่ของทรัมป์นี่ก็คือพูดง่ายๆว่าสนับสนุนเต็มที่อิสราเอลเต็มที่คุณจะทำไงก็ตามขอให้ชนะไปเลยนะอันนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่อาจจะสอบปัญหาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เขาบอกเขาจะไปซื้อกาซาขึ้นมาแล้วไปทำเป็นอะไรเนี่ยก็จะสร้างปัญหาขึ้นมาอีกเพราะว่ามันเป็นการขับไล่คนเขาออกนอกประเทศเขาซึ่งทรัมป์ก็บอกคนเหล่านี้ไม่แคร์แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันทำไม่ได้ถ้าจะทำอย่างนั้นเนี่ยคุณต้องทำประชามติให้คนกาซาเขาเป็นคนตัดสินใจเองหรือไม่อย่างนั้นหรือนำเรื่องสู่องค์การสหประชาชาติซึ่งทรัมป์ก็คงไม่ทำนะฮะอันนี้ผมกำลังคิดว่าทรัมป์กำลังมองว่าระเบียบโลกที่เขาสร้างมาเนี่ยมันอาจจะไม่เป็นประโยชน์กับอเมริกาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอเมริกาก็ถอนตัวออกจากสิ่งที่อยู่ในสิ่งที่เขาเคยเป็นมากมายรวมทั้งผมก็ไม่แน่ใจว่าต่อไปอาจจะถอนตัวออกจาก
อืม
องค์การสหประชาชาติหรือไม่
ถ้ามามองในแง่ของนโยบายที่ย่อยลงไปอีกนะคะในส่วนของนโยบายการลดขนาดของภาครัฐมีการเลิกจ้างพนักงานที่ไม่ใช่ข้าราชการประจำซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่มีทักษะสูงนะคะเป็นคนรุ่นใหม่ล่าสุดนี้ทรัมป์ออกเป็นคำสั่งปฏิรูปกระทรวงยุติธรรมค่ะเลิกจ้างอัยการในยุคของโจไบเดนทั้งหมดเลยโดยอ้างบอกว่ากระทรวงยุติธรรมเนี่ยแหละถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองอาจารย์มองว่านโยบายของทรัมป์ตรงนี้เนี่ยส่งผลกระทบต่อชาวอเมริกันยังไงแล้วมันจะกลายเป็นเทรนด์ของโลกไปไหมคะ
อืมฮึ อ่ะ ครับ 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 อันนี้ตอบสั้นๆไม่ได้นะฮะแต่ว่า มันมีโปรเจกต์2025 2025 2025นะฮะซึ่งอันเนี้ยมีการกำหนดไว้ชัดเจนเลยว่านโยบายของทรัมป์เนี่ยเขาจะดำเนินการยังไงบ้างนะเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่ออะไรบ้างในทำนองนี้นะครับแล้วก็ไอการ
ค่ะ
ไล่คนเก่าออกอะไรเนี่ยก็เพราะว่าอุดมการณ์เนี่ยนะมันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ทรัมป์ต้องการนะฮะทรัมป์มองว่ามันประเทศคืออเมริกาเนี่ยประกอบด้วยรัฐหลายๆรัฐและรัฐเดโมแครตเนี่ยเขาใช้คำว่าเป็น deep state ก็คือเป็นรัฐที่ไม่ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐเดโมแครตทั้งหลายเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าทำตัวเหมือนคล้ายกึ่งอิสระอันนี้เขาก็อยากจะแก้ไขนะฮะอันนี้ถ้าพูดมันไม่มีเวลาพูดยาวๆนะฮะสรุปก็คือผมคิดว่า ในสิ่งที่ทรัมป์ทำอย่างเงี้ยทรัมป์ต้องการปฏิรูป ใหม่หมดนะฮะต้องการเปลี่ยนแปลงเอาคนของเขาเข้าไปเอาคนของริพับลิกันเข้าไปทั้งหมด นะฮะที่เคยผ่านมาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะมันก็ทำได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนโยบายเนี่ยนะฮะในการทุกรัฐเปลี่ยนประธานาธิบดีจากพรรคหนึ่งไปเป็นอีกพรรคหนึ่งเนี่ยมันก็แน่นอนมันก็ต้องการคนที่สนองนโยบาย
อืม
แต่ว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการดำเนินการในลักษณะละมุนละม่อม มากกว่านี้ในขณะที่ของทรัมป์เนี่ย ภายใน100 วันแรกนี่คือไล่ออก <laughs> หลายร้อยผมจำไม่ได้เป็นกี่พันมันก็ค่อนข้างรุนแรงไปหน่อยมันก็เลยทำให้ดูว่าอาจจะแปลกแปลกไปนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ย โดยหลักปฏิบัติก็ทำกันนะฮะเพราะว่าเมื่อพรรคหนึ่งขึ้นมาพรรคของตัวเองก็ต้องเอาคนที่มีอุดมการณ์แบบเดียวของตัวเองขึ้นมาเพื่อจะได้บริหารได้อย่างที่ต้องการ
อืม
นะแต่ว่าที่ผ่านมามันเป็นการประนีประนอมต่อเนื่องแต่ทรัมป์มาคราวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการตรงนั้นคือเขาต้องการฟันอย่างเดียวเลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ดูเหมือนกับการที่ว่าอาจจะรุนแรงครับ
ค่ะ อืม อืมก็คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าเป็นปกติแหละเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนยุคเปลี่ยนประธานาธิบดีคนทำงานสนองก็ต้องเปลี่ยนไปด้วย
มัน ถูกต้องนะก็ต้องเป็นอย่างนั้นก็ต้องเป็นอย่างนั้นตามหลักแล้วก็คนถึงจะบริหารได้อะฮะถ้าคนเป็นเดโมแครตแล้วผู้นายเป็นริพับลิกันมันก็บริหารไปได้เพราะนโยบายเป็นคนละอย่างกันแต่ว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ถึงขนาดนี้ก็มีการประนีประนอมแล้วก็ไม่ใช่ไล่คนเก่าออกเลยนะจริงๆเรื่องนี้เนี่ยมันก็ยังไม่เคลียร์สุดนะฮะเพราะว่า
ค่ะ อืม
บางทีหน่วยงานต่างๆไม่ใช่บางทีคือหน่วยงานต่างๆเหล่านี้มันตั้งด้วยสภาคองเกรสนะฮะไม่ออกกฎหมายตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แน่ใจตอนนี้ก็ยังไม่มีการแน่ใจศาลจะต้องตีความว่าทรัมป์มีสิทธิ์เลิกไหมที่บอกว่าจะออกจากที่นั่นออกจากที่ทรัมป์ทำได้เองไหมหรือว่าเป็นการที่ไล่คนออกทั้งหมดเนี่ยทรัมป์มีอำนาจแค่ไหนอย่างไรอันนี้ก็ยังมีการต่อรองกันอยู่ยังมีการฟ้องอยู่นะฮะบางที่ก็มีการฟ้องอยู่ที่ศาลอยู่ปัจจุบันนี้การที่ทรัมป์เป็นอยู่ดีๆไล่เขาออกเลยโดยที่ว่าเขาไม่ได้มีความผิดอะไรเลยเนี่ยมันทำได้หรือไม่อันนี้ก็ยัง
อ๋อ ค่ะ อืม อืม
แต่ข้อสำคัญก็คือว่า ตอนนี้ทรัมป์คุมหมดทั้งสภานิติบัญญัติฝ่ายบริหารและฝ่ายตุลาการทรัมป์ตั้งผู้พิพากษาเข้าไปอย่างน้อย3คนมีผู้พิพากษาเป็นริพับลิกัน6คนและ6คนตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นลักษณะของริพับลิกันตรงๆแต่เป็นลักษณะของทรัมป์ ที่สนับสนุนทรัมป์เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยทำให้ทรัมป์ได้เปรียบหลายๆอย่างและอาจจะทำให้ระบบอเมริการะบบที่เราเคยมันคิดว่าเป็นระบบที่น่าจะ เที่ยงตรงเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเป็นระบบที่เห็นแก่พรรคแก่พวกก็ได้ครับ
อย่างที่อาจารย์บอกว่าจริงๆเป็นปกติที่ทำกันอยู่แล้วแหละแต่ลักษณะท่าทีของทรัมป์เนี่ยหลายคนบอกว่าแตกต่างจากการมาดำรงตำแหน่งสมัยแรกนะคะมารอบสมัยที่2นี่โอ้โหท่าทีแข็งกร้าว
ใช่ ถูกต้อง แรงกว่าใช่
สุดโต่งแล้วก็บางเรื่องเหนือความคาดหมายอาจารย์วิเคราะห์ท่าทีของทรัมป์ในสมัยที่2นี้ยังไงคะ
ใช่ ถูกต้อง ผมคิดว่าทรัมป์คงต้องการจะพูดง่ายๆก็คือ ปฏิรูปนะฮะเขามองว่าอย่างที่ผมบอกฮะเขามีความเชื่อว่าอเมริกาเนี่ยขาดทุนเขาใช้คำว่าอย่างนี้ตลอดเวลาอเมริกาขาดทุนแล้วก็เขาก็คิดว่าเขาถึงได้ตั้งหน่วยงานพิเศษขึ้นมาให้อีลอนมัสก์เข้ามาเพื่อจะ
อืม
ตัดเงินใช่ไหมแต่เงินเหล่านั้นเนี่ยผมคิดว่ามันน้อยมากถ้าเทียบกับความที่อเมริกาได้ผลประโยชน์จากการเป็นมหาอำนาจและเป็นที่เกรงใจของประเทศต่างๆในโลกทั้งที่เป็นปัจจุบันและเป็นเบอร์หนึ่งของปัจจุบันนี้
อาจารย์ขาดูท่าทีของทรัมป์เนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกเขามีลุคของความเป็นนักธุรกิจแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้อเมริกาเนี่ยไปสู่ยุคทองอย่างที่ทรัมป์เขาคาดหวังได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่า <laughs> ทรัมป์เป็นนักธุรกิจแต่ทรัมป์ไม่ใช่นักการเมืองแต่ว่าทรัมป์เนี่ยกำลังมองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นในทางของว่ากำไรขาดทุนทั้งหมดซึ่งมันไม่ใช่การเมืองนะฮะคือการเล่นการเมืองเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องยอมขาดทุนเพื่อให้ได้กำไรในระยะยาวตอนหลังเนี่ยนะแต่ทรัมป์ไม่ได้มองอย่างนั้นคืออย่างปัจจุบันนี้นะฮะทรัมป์เนี่ยเอาคนรอบตัวของเขาที่เข้ามาอยู่เนี่ยคือคนที่ต้องเป็น
อืม ค่ะ
yes man ก็คือคนที่เห็นด้วยกับทรัมป์ซึ่งต่างกับทรัมป์สมัย ครั้งแรกทรัมป์สมัยแรกเนี่ยยังตั้งคนที่เคยเป็นคนที่มีคุณภาพทางด้านการเมืองอย่างจอห์นโบลตันหรือใครก็ตามซึ่งตอนหลังเขาโกรธเขาไม่ชอบเพราะว่าค้านเขา
ค่ะ อืม
เขาต้องการตอนนี้คือต้องการคนที่มาเป็น yes man ก็คือคนที่ yes ตลอดไม่มีการค้านเขาซึ่งอันนี้มันจะเป็นอันตรายต่อการบริหารประเทศเพราะว่าทรัมป์เองก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายถึงทั้งโลกจำเป็นต้อง ได้การปรึกษาจากคนที่ต่างๆแต่เมื่อเขามองตรงนี้ว่าเขารู้ทั้งหมดแล้วเนี่ยอันนี้มันก็จะส่งผลกระทบต่อผมก็คิดว่าอาจจะผลกระทบต่อทั้งทางด้านเศรษฐกิจและด้านการเมืองอาจจะเป็นกรณีที่ทรัมป์อาจจะไม่รู้เท่าถึงการก็ได้แล้วก็มันจะมีผล อาจจะร้ายแรงต่อไปได้ครับ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะชาวอเมริกันเองเขาอาจารย์ประเมินว่าเขารู้สึกยังไงคะ
คือพอพูดชาวอเมริกานี่ต้องพูดว่าเดโมแครตหรือริพับลิกันด้วยใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราดูไปอ่านดูเนี่ยคนที่เป็นริพับลิกันเนี่ยทั้งหมดก็ยังไม่ได้สนับสนุนทันทีเดียวแต่ว่าพวก
อืม
MAGA ของเขาคือพวกที่ หัวรุนแรงของเขาเนี่ยก็สนับสนุนทรัมป์เต็มที่นะฮะแต่ก็มีริพับลิกันกลางๆที่ก็ยังไม่ได้สนับสนุนเขาเต็มที่พอสมควรในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องยอมรับความจริงว่าที่ทรัมป์ขึ้นมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเมื่อ4 ปีที่แล้วเมื่อโจไบเดนอยู่เนี่ย โจไบเดนก็ทำอะไรไว้ไม่ค่อยดีพอสมควรอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่สบายแล้วก็ไม่ได้มีการปรับอะไรก็เลยทำให้คนเดโมแครตทั้งหลายเนี่ยที่เคยมีใจให้กับเดโมแครตเนี่ยเห็นว่า รัฐบาลเดโมแครตไม่ได้ช่วยอะไรเขาในตอนนั้นนะเพราะฉะนั้นพอมาถึงเจอทรัมป์ตรงนี้และทรัมป์พูดอย่างเงี้ยก็เลยมีใจเปลี่ยนแปลงไปได้พอสมควรเพราะว่าเกิดจากผลของการที่ว่าเขาได้ถูกทอดทิ้งมาตอนสมัยที่อยู่ภายใต้ประธานาธิบดีโจไบเดนเดโมแครตมาก่อนอันนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ช่วยทำให้ทรัมป์คราวนี้เนี่ยค่อนข้างจะได้รับ ความนิยมมากไม่ว่าจะเพียงเฉพาะในริพับลิกันของเขาเท่านั้นแต่ว่าอาจจะในบางส่วนของเดโมแครตด้วยก็ตามครับ
เอาว่าคนอเมริกันอาจจะคิดว่าทรัมป์อาจจะเป็นความหวังครั้งใหม่
อาจจะเป็นเช่นนั้นอะไรอย่างนั้นถูกต้องเพราะว่ามันสิ่งที่ผ่านมามันไม่ดี
ถูกไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ไหมโดยเฉพาะยิ่งทางด้านเศรษฐกิจด้วยค่อนข้างก็ไม่ได้ดีมากครับ
เอาละค่ะคุยกับอาจารย์มาถึงช่วงนี้เนี่ยเราได้เห็นถึงภาพรวมของนโยบายผลกระทบกว้างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะและหลังจากนี้ค่ะโลกเหล่านี้จะเปลี่ยนไปอย่างไรประเทศต่างๆรวมถึงบ้านเราเองจะต้องเตรียมพร้อมรับมืออย่างไรกันบ้างกับผลกระทบนโยบายต่างๆนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวก่อนค่ะช่วงหน้านะคะเรามา
ครับ
unlock ประเด็นนี้กันต่อค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนจะไปพูดคุยกับ The Key ของเรากันต่อนะคะเชิญชวนคุณผู้ชมร่วมกิจกรรมสนุกๆกับทางรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 10 เพื่อรุ้นรับกระเป๋าสวยๆที่ระลึกนี้ไปนะคะเพียงคุณผู้ชมตอบคำถามเข้ามานะคะว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่เท่าไหร่ระหว่างข้อ 1 คนที่ 45 หรือข้อ 2 คนที่ 47 ค่ะทราบคำตอบแล้วนะคะส่งมาใน Inbox Fanpage ของ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ แล้วเรายังคงอยู่กับ The Key ของเราในวันนี้ค่ะ อาจารย์วิบูลย์พงศ์นะคะ คุยกับอาจารย์กันต่อว่าเราพูดถึงเรื่องของนโยบายในการจะยุติสงคราม การประกาศความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครน ยาวนานมากว่า 3 ปี สงครามในฉนวนกาซาทรัมป์เขาบอกว่าเขาจะยุติสงครามอาจารย์ประเมินว่าเขาทำได้จริงไหมคะและถ้ามันเกิดขึ้นจริง เราจะอะไรเห็นอะไรหลังจากนี้คะอาจารย์
ครับคือมันยุติเนี่ยมันยุติยังไงนะถ้ามันยุติด้วยความตกลงของคู่กรณีอันนี้ก็น่าจะดีที่สุดถูกต้องไหมฮะคู่กรณียอมรับนะฮะแต่ประเด็นก็คือที่ผ่านมาเนี่ยทรัมป์ไม่ได้ให้คู่กรณีเข้าไปด้วยซ้ำยกตัวอย่างเช่นไม่ได้ให้ยูเครนเข้าไปมีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นด้วยซ้ำไปเป็นการตกลงแม้กระทั่งยุโรปซึ่งประเทศในยุโรปทั้งหลายเนี่ยนะซึ่งก็ใกล้ชิดกับ
ค่ะ
ยูเครนมากกว่าอเมริกาเพราะว่าถ้าเขาจะบุกเนี่ยถ้ารัสเซียจะบุกหรือทำร้ายเนี่ยมันเขาไม่ได้ทำร้ายอเมริกาเขาไปที่ยุโรปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยยุโรปเองเนี่ยน่าจะเข้าเกี่ยวข้องมากกว่าแต่ทรัมป์กับปูตินก็พูดกันตรงๆแล้วก็ไปพูดกันสองคนนะฮะแล้วก็ตัดสินใจกันไปเองซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะยอมยังไงแน่แต่ที่แน่ๆที่พอเข้าใจก็คือว่า ส่วนที่ รัสเซียเอาไปแล้วเนี่ยที่อยากได้คืนเนี่ยรัสเซียไม่คืน นะซึ่งตรงนี้เซเลนสกี้ก็รับไม่ค่อยจะได้นะก็รับไม่ได้เหมือนกันก็คงไม่มีใครรับได้นะฮะและประเด็นต่อไปก็คือว่ายังไม่มีการพูดถึงว่าแล้วถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยจะมีอะไรการันตีว่ารัสเซียจะไม่คืบต่อไปอีก อันนี้ก็ไม่มีจุดอีกเหมือนกันว่าเป็นยังไงเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ อาจจะพูดว่าหยุดได้แต่ว่าหยุดยังไงเท่านั้นเองนะฮะและการหยุดนี้มันหยุดถาวรหรือไม่อันนี้ก็เป็นจุดที่ผมก็คิดว่ายังตอบตอนนี้ไม่ได้เพราะว่ามันก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรมาชัดเจนว่าได้มีการเข้าไปเจรจาตกลงกันไหมมีการยอมรับกันทั้งฝ่ายอเมริกาทั้งยุโรปตะวันตกนาโต้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องประเด็นที่สำคัญตอนนี้ที่ชัดเจนก็คือว่าทรัมป์พูดชัดเจนแล้วว่า คงจะไม่ให้ ยูเครนเข้าเนโตอันนี้อาจจะเป็นจุดที่เป็นตัวหลักเพราะว่าถ้ายูเครนเข้าเนโตเนี่ยรัสเซียก็คงไม่ยอมไม่ได้แน่ๆและอีกประการหนึ่งก็คือว่าถ้ายูเครนเข้าเนโตนะฮะและรัสเซียโจมตียูเครนต้องถือว่ารัสเซียโจมตีเนโต
อืม ค่ะ อา
เพราะว่าสนธิสัญญาเป็นอย่างนั้นก็เท่ากับว่าดึงให้ประเทศทุกประเทศในยุโรปต้องต่อสู้ซึ่งประเทศในยุโรปก็ไม่ต้องการตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีปัญหาขัดแย้งตรงนี้อยู่ว่าแล้วทำยังไงนะส่วนเซเลนสกี้เองเนี่ยที่อยากให้เข้าเนโตเนี่ยก็เพราะว่าเขารู้ว่าเข้าไปเนโตเนี่ย เขาจะได้เกราะป้องกันจากนาโต แต่มันก็จะสร้างปัญหาในทางด้านอื่นอีกต่อไปอันนี้ก็ยังไม่มีทางที่จะลงตัวได้ว่าจะเป็นยังไงครับ
ดูปัญหาจะยังไม่จบไม่สิ้นนะคะอาจจะต้องประเมินปัจจัยอื่นๆแวดล้อมกันต่อทีนี้ถ้าในแง่ของสงครามการค้ากันบ้างทรัมป์เขาอ้างบอกว่าเขาต่อสายพูดคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ดีมากๆอันนี้อาจารย์มองว่าท่าทีของทรัมป์เนี่ยค่ะจะทำให้สามารถที่จะดับไฟเรื่องของสงครามการค้ารอบใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ไหมคะ
ครับใช่ ถูกต้อง <laughs> คือทรัมป์พูดนี่ต้องหารสองนะ <laughs> คือใช่เขาคุยกับสีจิ้นผิงดีนะเหตุผลก็เพราะว่าสีจิ้นผิงนี่เป็นคนที่เก่งมากๆและเขามีวิธีการผมใช้คำว่าเล่นทรัมป์คือรู้วิธีการที่จะทำยังไงให้ทำนั่นนะรวมทั้ง
อ๋อ
คิมจองอึนด้วยผมคิดว่าเขาเก่งกว่าเขารู้วิธีการเล่นทรัมป์และจริงๆแล้วเนี่ยจอห์นโบลตันเนี่ยซึ่งเคยเป็นอดีตที่ปรึกษาเขาเมื่อสมัยแรกเนี่ยเคยเตือนแล้ว เพราะว่าเขาตกใจมากการที่เข้าไปคุยแล้วก็ทรัมป์คิดว่าทรัมป์ได้เปรียบเนี่ย นะอะไรต่างๆเนี่ยปรากฏว่าจอห์นโบลตันบอกว่าที่ตกลงนั่นน่ะทางจีนได้เปรียบนะอะไรเนี่ยซึ่งทรัมป์ไม่พอใจคือประเด็นก็คือว่าผมคิดว่าทรัมป์ไม่ได้มองในเชิงของยุทธวิธีนะฮะที่อาจจะเกิดขึ้นแต่พวก ผู้นำเหล่านี้เขาเข้าใจว่าเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ทรัมป์เจรจากับสีจิ้นผิงก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าอย่างน้อยๆก็ยังอยู่ในลักษณะของการมีการพูดกันนะฮะและผมก็คิดว่า จีนเองก็ตอบโต้อย่างชัดเจนพูดง่ายๆจะเห็นได้ชัดว่าไม่เหมือนประเทศอื่นๆพอขึ้นภาษีจีนปั๊บจีนก็บอกจะตอบโต้ทันที อย่างน้อยทรัมป์ก็รู้แล้วว่าจีนไม่ใช่ประเทศเล็กเขามีปัญญาจะต่อสู้นะแล้วก็สิ่งที่ทรัมป์มองเนี่ยนะฮะว่าจะขึ้นภาษีอย่างที่ผมได้เคยพูดแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะ
อืม
ทำร้ายสังคมอเมริกันมากกว่าก็ด้วยเพราะว่า ตัวภาษีที่ขึ้นเนี่ยจีนไม่ต้องเป็นคนจ่ายอย่างที่ผมได้เรียนแล้วเนี่ยนะคนอเมริกันที่เป็นคอน sumer ผู้ซื้อต้องเป็นคนจ่ายเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้ประโยชน์อะไรหรือไม่ต่อไปยังไงนะฮะแล้วก็ ไอการสงครามทางการค้าเนี่ยมันจะขยายไปยังไงขนาดไหนอันนี้ก็ยังตอบไม่ได้แต่ที่แน่ๆก็คือว่าทรัมป์ได้ประกาศนโยบายไปแล้วว่าเขาจะขึ้นภาษีขาเข้าตรงนี้แล้วก็พูดง่ายๆว่าเป็นการสิ่งที่เขาคิดว่าทำให้เขาคิดว่าคือแต่ความคิดของเขาเขาคิดว่าตรงนี้อเมริกาขาดทุนอยู่แล้วก็ควรจะถูกเอาเปรียบอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงจะขึ้นภาษีตรงนี้แต่ผมว่ามันอาจจะเป็นบูมแมรงที่ทำให้ เกิด สงครามการค้าเกิดขึ้นต่อไปก็ได้ครับ
ซึ่งถ้ามองแบบนี้เนี่ยนะคะเรื่องของสงครามการค้ายังประเมินไม่ได้ทีนี้ถ้าในบริบทของอาเซียนแล้วก็บ้านเราเองซึ่งบ้านเราเนี่ยเป็นประเทศที่เกินดุลการค้ากับสหรัฐด้วยเราเป็นเป้าหมายหนึ่งไหมคะที่จะมีนโยบายผลกระทบจากทรัมป์ที่จะตามมาถึงอะค่ะอาจารย์
ครับ ครับ อันนี้นะฮะในความเห็นของผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราจะตกลงเจรจาต่อกับทรัมป์เนี่ยฮะต้องเป็นประเทศส่วนตัวระหว่างไทยกับ อเมริกาไม่ใช่อาเซียน เพราะถ้าเข้าอาเซียนเนี่ยทรัมป์จะไม่รับเพราะว่าในผลประโยชน์ในอาเซียนไม่เหมือนกันอย่างเช่นอเมริกากับฟิลิปปินส์ก็จะสนิทกันใช่ไหมฮะในขณะที่ฟิลิปปินส์เนี่ยมีปัญหากับจีนในเรื่องของทะเลจีนใต้เพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหาหลาย
อ๋อ
ๆ อย่างที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการเจรจาที่น่าจะดีที่สุดเนี่ยควรจะเป็น bilateral สองฝ่ายนะฮะไทยกับอเมริกาไม่ใช่อาเซียนกับอเมริกา เพราะว่าทรัมป์ไม่สนใจอาเซียนนะฮะตอนที่เราเคยเป็นอาเซียนทรัมป์ก็ไม่ได้เข้ามาจะสังเกตได้ว่าทรัมป์ก็ไม่ได้เข้ามาให้ความสนใจตรงนี้เท่าไหร่นักนะฮะมันทรัมป์ไม่เห็นด้วยทรัมป์มองไม่เห็นประโยชน์ของการเจรจาในลักษณะของเป็นกลุ่ม
อืม
แต่ทรัมป์ชอบในลักษณะของการไปเจรจาแบบตัวต่อตัวมากกว่า เพราะฉะนั้นผมคิดว่านะและอีกอย่างหนึ่งก็คือผมคิดว่ามันไม่ยากฮะคือเราเนี่ยต้องเปลี่ยนวิธีการเท่านั้นเอง
ค่ะ
คือเราต้องมาเล่นทรัมป์ให้เป็นวิธีการ ยกตัวอย่างง่ายๆว่า ถ้าสมมติเราจะขายของสินค้ากับทรัมป์เนี่ยเราก็จะบอกทรัมป์เขาว่าถ้าเขาซื้อของจากเราเนี่ยเขาได้ประโยชน์ยังไง ก็คือเช่นว่าราคาของเราเนี่ยอาจจะถูกกว่าของจีนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ คือให้เขาเห็นว่าทำยังไงเขาถึงจะ win ด้วย คือมันต้องเป็น win-win
อืม
America first คือถ้าเขาอะไรถ้าเป็นลักษณะการมุ่งว่าเราได้กำไรอย่างเดียว เราได้ผลประโยชน์อย่างเดียวเนี่ยทรัมป์จะไม่ยอม แต่ถ้าเราพูดให้เขาเห็นว่าสิ่งที่ทำเนี่ยถึงแม้ว่าไทยจะได้ประโยชน์ แต่คุณก็ไม่ได้เสียประโยชน์นะเช่นคุณมาซื้อสินค้าไทยเนี่ย ราคาอาจจะถูกกว่าราคาจีน อย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้คุณก็ได้ประโยชน์ เราก็ขายของได้นะอันนี้มันเป็นวิธีการผมก็ไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์ แต่ว่ามันต้องไปในลักษณะเช่นนั้นคือผมคิดว่ามันมีทางได้ก็คือเราก็ประคองไปก่อนระยะ 4 ปีนี้ ให้รอดตัวไปก่อน แล้วก็ค่อยว่าหนักๆจริงๆอีกทีต่อไปครับ
คือจริงๆถ้ามาพูดคุยเจรจากันเนี่ย อาจารย์มองว่าก็น่าจะพูดคุยกันได้
พอได้ใช่ครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่ผมคิดว่าคนไทยอาจจะไม่ทันคิด ก็คือกระบวนการล็อบบี้เนี่ยนะฮะคือการกระบวนการล็อบบี้เป็นกระบวนการที่มีประสิทธิภาพมากในสังคมอเมริกัน และการล็อบบี้นั้นไม่ใช่การคอร์รัปชัน
ค่ะ
แต่เป็นการ ให้ข้อมูลนะฮะ ผมก็คิดว่าทรัมป์ยังมีทัศนคติที่เป็นกลางกับประเทศไทย ไม่ได้มองประเทศไทยเป็นลบทีเดียวนักนะฮะและเขาก็รู้จักประเทศไทยพอสมควร ไม่ได้รู้จักมากแต่รู้จักพอสมควร รู้จักในแง่ดีพอสมควรนะฮะ และเราเนี่ยก็ควรจะหาทางใช้วิธีการต่างๆ ที่เป็นไปได้ในทางระบบของอเมริกันด้วย อย่างเช่น ให้สสคนไทยที่อย่างเช่นคุณแทมมี่ดักเวิร์ดซึ่งเป็นสสคนไทยเราเนี่ยนะฮะซึ่งก็เป็นคนที่มีคุณภาพแล้วก็ยังมีผลประโยชน์กับประเทศไทยอยู่แล้วก็ รู้จัก วุฒิสมาชิกของทางด้านริพับลิกันมากพอสมควร อย่างน้อยอธิบายเขาเข้าใจให้เขาแบบมีทางอธิบายได้
อืม
คือต้องใช้ทุก channel ทุกช่องทางนะเพื่อที่จะให้เขาเข้าใจเราว่าเป็นยังไงนะฮะและอันนี้ผมคิดว่าอย่างน้อยๆจะทุเลาไอ้การกระทบกระทั่งรุนแรงได้นะคือเราต้องใช้คือพูดง่ายๆว่าเราต้องเปลี่ยนวิธีการนะฮะเราต้องเปลี่ยนวิธีการต้อง พูดไปว่าสินค้าของเราถ้าขายไปแล้วเนี่ยเขาจะได้ประโยชน์ยังไง ไม่ใช่เราได้ประโยชน์อย่างเดียว
อืม
อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นวิธีการที่น่าจะทำได้ แต่ว่าผมอย่างที่บอกผมไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์ผมก็ไม่รู้ลึกว่าเป็นยังไงครับ
นะอย่างที่อาจารย์บอกนะคะเราจะต้องพูดคุยเป็น2ประเทศกับทางอเมริกาเพื่อแล้วก็ต่อรองเจรจากันเกิดขึ้นหากว่ามีนโยบายในด้านของภาษีหรือว่านโยบายใดๆเกิดขึ้นกับเรานะคะหลังจากนี้คงจะต้องรอติดตามแล้วค่ะว่านโยบายทรัมป์
ถูกต้องผมคิดว่าอย่างนั้น ถูกต้อง ครับ
2.0 จะพาสหรัฐเดินหน้าไปสู่ยุคทองอย่างที่ทรัมป์เขาคาดหวังไว้ได้หรือไม่นะคะแล้วก็รัฐบาลไทยเองจะวางกลยุทธ์ในการรับมืออย่างไรบ้างนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะในส่วนของ
ใช่ ครับ
The Key ของเราในวันนี้นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิบูลย์พงศ์พูนประสิทธิ์นะคะอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะทั้งหมดคือรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวในวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรับชมรายการได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ค่ะและหากมีข้อเสนอแนะติชมรายการก็สามารถส่งมาได้นะคะผ่านทาง Inbox Fanpage The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวค่ะหมดเวลาแล้วนะคะวันนี้อาจารย์วิบูลย์พงศ์ดิฉันอารียนันท์พร้อมทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ